เจ้าสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สนามมาพบกับข้าพเจ้าอีกแล้วทั้งช่อง YouTube doung stv ผู้บ่าวสายลุยมื้อนี้มากับทีมงาน สามเกอร์มื้อนี้มา ติดตามกัน ตึกซิงหลิว น้องเมาของน้องทรายกีฬามื้อนี้ เจ้าสนั่นพวกเราจะ ไปสัมภาษณ์เจ้าของน้องเพิ่น อ่าสำหรับน้องทรายกีฬาเพิ่นก็อยู่ทั้งเบื้องน้องอยู่พุ่นแล้ว เจ้าสนั่นพวกเราไปชมบรรยากาศกันเลยไป
สบายดี มื้อนี้แม่นมีเปิดบ่อเหมาเนาะอยู่หนอง กีฬาเนาะ หลังตลาด เจ้า ก็คือนี่เป็นรอบสองเนาะรอบนี้ก็ผ่านไปแล้ว
พวกคำด่างมาอยู่ใกล้ๆกันโลดจะไปใกล้กับเจ้าของเขากินดี
รอบที่หนึ่งแม่น ไม้ หนึ่งหรือว่าคันหนึ่งต่อราคาแสนห้าสิบพันกีบ รอบที่สองแม่นแปดสิบพันกีบ เจ้าสำหรับรอบที่หนึ่งก็
ใกล้กันเนาะเฮาเนาะ
ได้ปลาออกไป จำนวนเก้าสิบโล
จะปีจะห้องไว้ให้
ซึ่งปลาในหนองมีจำนวนอยู่ สี่ร้อยห้าสิบโล
โอเค
ออกไปแล้วเก้าสิบโลเนาะเจ้า
สี่สิบแปด
นี่แม่นรอบที่สองแม่น
ใกล้กันอยู่อ่ะ อ้ายก็ได้
แม่น รับจำนวน
เอาคอยมาจากหน้าเด็กจังหน่อย
สิบ ห้าไม้ขึ้นไป จำนวนที่นั่งแม่นสิบแปดแม่นเต็มเนาะเจ้าเบอร์โทรก็แม่น ศูนย์สองศูนย์
ตีนเขาเจ้าเหยียบนี่เขาเห็นอันนี้แหละมันมีบนลุกบนโน้น
ห้าแปดเก้าสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหรือว่า
คือว่าย่างมากลายมาเห็นผู้สาวนั่งกินผู้เดียวอยู่นี่
Facebook
เป็นไงบรรยากาศ ตึกสิงหลิวมานี่มากับไผมานี่นะ
มากับผู้บ่าว
โอ้ เพิ่นว่ามาผู้บ่าวผู้บ่าวจะรอบ่อยู่ไสผู้บ่าวจะน่ะ
เสียหลาย
เบิ่งอยู่ไสใส่มาแหนมาดูผู้บ่าวนะ โอ้ยคำประมาณสิเอาผู้สาวไปได้นี่ เป็นจังไดท่านเฮ้อ เป็นไงออกบ่ ไปตามเบิ่งก่อนพี่น้องโอ้กำลังงัดอยู่นี่โอ้แล่นยังไงมาเบิ่งพี่น้อง ปาถูก สิได้บ่ลุ้นกันดิ ติดบาทนี่เห็นได้มานี่ ยังอยู่บ่ยังอยู่บ่ ยังอยู่ยังอยู่พี่น้องลุ้นลุ้น เทคนิคเพิ่นสิเอาออกมาจากไหนปลา เนาะสำหรับไอ้เซิร์กเฮา กำลังงัดเนาะไอ้เฮาเอ้า อ้าวต้องมีตัวสวยมาแล้ว น้องน้องชายไก่มาสวยไวๆของแล้วเห็นแล้วโอ้ตัวใหญ่เด้อพี่น้องโอ้ขากระลิพุ่น เอามาแล้วกระตอง บ่เห็นอยู่ เดี๋ยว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 ไหนมาแล้วเอาตักขึ้นมาเอาสลับปลานิล นะมาแล้ว อ่าโอ้กองเชียร์น้อยกับผู้พร้อมลูกพร้อมหมามื้อนี้ คักเอาตายเถิงแล้ว รุ่นน้ำลุงมันก็ลูกน้ำลุงซึกมันก็ป้าคักกะลิพุ่น ถือว่าติด ติดผดไหม ถือว่าปิ้ง พันแมลง อ่ะส่งเด้อสายไก่ อ่ะโซ่โซ่เป็นไงโอ้ซ้ำไหนโอเคมาแล้วอ้ายเพิ่น
ไก่ไปยองแห้งโพด
ไปได้ได้จากแต้มแล้ว
ก็ได้ประมาณเจ็ดแปดแต้มนี่แหละ
โอ้ถือประมาณแล้วทั้งแกนี่ส่วนหลายมันจะออกแกเด้อมือนี้เพิ่นว่า <laughs> อ่าโอเคโอเคเอาขอบใจอ้ายเอา มามามา ทุกคนเอ้ยมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ พักเที่ยงพักเที่ยงทีมงาน ถือว่าอาหารมื้อนี้ถือว่าเฮาสั่ง น้ำน้องทรายกีฬาเพิ่นมื้อนี้เพราะว่าปลาเนี่ยเอาเมื่อตอนเมีย
เอาละ กินข้าวมาไหม
ตอนผู้สาวเพิ่นว่าทีมงานของเฮา ผู้ใดมีเมียก็ตอนเมีย ผู้ใดมีผู้สาวก็ตอนผู้สาวเพิ่นว่าสลับปลาตึกมื้อนี้
มาได้มาได้ทุกคนมา
มาเด้อทนามาเด้อทางนี้กินก่อนนะ
ไม่แหละแหละ
คนคน
สั่งมันเดิมอีก
คนบ่มาแล้วกินก่อนคนมาแล้วอยู่หั่นแหละ <laughs> โอ้คักๆอาหารมื้อนี้แซ่บแซ่บ
มาไหมเนี่ย
ถือว่าทีมงานสายนิกกับสายยามื้อนี้กินข้าวมาเด้อมาเด้อ
มาไหมจ๊ะ มาไหมลูก กินมาชินแห่ง ปลาหลังจากกินข้าวเนาะผักเตียง
โอ้ย กุ้งหมาอยู่
ถือว่าเพิ่นพนันกันเนาะทั้งสายยา กับสายนิกเพิ่น
มามา
แต่ว่าเพิ่นนำแต้มแล้วทั้งสายยาหนึ่งแต้มแล้วเพิ่นว่า
เป็นน้ำหนึ่งแล้ว
หมดแล้ว
รอลุ้นเพิ่นว่ายังบ่ได้จบเกมพุ่นแหล้วสรุปเวลาประกาศตอนเพิ่นมอบเบี้ยกันพุ่นแหล้วเพิ่นว่า <laughs>
มาไหมจ๊ะ
เจ้าสำหรับทีมงานสิงหลิวพวกเฮา ถือว่าพักเที่ยงกินข้าว เป็นที่เรียบร้อยแล้วฉะนั้นพวกเฮามา ชมบรรยากาศในการตึก สิงหลิวต่อสำหรับ ตอนบ่าย
อ่าหลาย
เฮากำลังลุ้นอยู่ว่าทางนี้ปลาสิบ่เข้าห่มบ่ทางเฮาว่าทางนั้นคือสิเอาสิเอาแต่ว่าทางนี้กำลังลุ้นอยู่ หมอแล้วเพิ่นว่าหมอยังหมอสิหมดเวลาเพิ่นว่า
สิได้เมื่อปะ
<laughs> เนาะฝาก ให้กำลังใจเพิ่นแหน่ บ่ให้เพิ่นทำด่างได้มื้อนี้ได้ เนาะส่วนนั้นถือประมาณดีแต่ละส่วนเช้านี่
บัฒนาเอาตัวนี้ตัวนี้เนาะใส่กันโลด
แม่นต้องเอาวันนั้นแหละมันจึงฮู้ โอ้งัดละทั้งน่ะ ว้าว จักหน่อยสิไปเบิ่ง ว่าผู้ใดสิงัดขึ้นก่อนจักหน่อยเฮาไปเบิ่ง ถ้าไปมาแล้วจักหน่อยข้าพเจ้าสิแล่น แปดแสนโลดไปเบิ่ง
กาสะพรเอาผัวนี่ป้าก็บ่อยากกินเหยื่อ
ช่วงนี้ เอฟ ซี ของเขาผิดหวังอย่างใหญ่สาวพรเอาผัวปะขาดองตื้อหนึ่งตกใจปลากะบ่มากินเบ็ดเพิ่นว่าบ่มีกระจิตกระใจสมาธิในการตึกเบ็ดเลยทีมงานของเขาเสียใจแห้งว่าสาวพรเอาผัวปะบางคนก็อุกใจแห้งกับผู้แลไปตึกเบ็ดอยู่ภาคนะก็ตากแดดอยู่อุกใจว่าสาวพรเอาผัวปะ
บางคนก็คิดหลายจนหัวล้าน ผมหล่น
<laughs> นอกภาคพุ่นเด้อพุ่นแหละจะหน่อยสิไปเบิ่งตะเวนหน่อยนะ
ผู้สาวมากได้คนหัวล้านเพราะว่ามันมีหลายบ่อนจูบเขาว่า
<laughs>
เนื้อที่ของการจูบหลายเป็นยังจะว่าคนหัวล้าน
เออคักคักคัก
เนื้อที่ของการจูบ
มันเป็นน้องใหม่แน่มื้อนี้อ้าวรุ่นเนาะเท่านั้นเนาะสายยาเพิ่นเพิ่นมาแสนแท้แสนสาหัสกูบาทดิไม่แสนเท่างัดขึ้นมาเพิ่นว่ากูได้แล้วว่ะแสนหนึ่งมื้อแรงล้างหนึ่งแล้วเพิ่นว่าน้องชายสายยาเงียบเพิ่นว่าทางนี้กะ
ขึ้นไปมันหมุดลงตรังเลยตลอดเลยเนาะ
Nope. Okay.
Oh no!
No.
เจ้าสนามของเฮามาลุ้นเงินแสนเด้อมื้อนี้เด้อน้ำสหายยาเพิ่นนี่กำลังลุ้นอยู่ดิ
สิได้สิเสียก็ท่าเบิ่งว่าติ
<laughs> เพราะว่าใจจดจ้ำจดจ่ออยู่เนาะนี่รอลุ้นคู่ต่อสู้เพิ่นพุ่นแหละภาคพุ่นแหละคู่ต่อสู้เพิ่นเป็นจังได๋สายแล้วถือว่าหากะลงมืออันนี้เคยเจ้าของน้องเด้อนี่พวกนี้นะแต่เก่าตึกอยู่แถวเข้มขอเข้มของหมดแล้วล่าปลาครึ่งปลายางเท่านั้นแหละปลาขี้ขอขี้โผเท่านั้นแหละมื้อนี้มาลองเบิ่งล่าปลาน้องกินกินปลาของบ่ได้เพิ่นว่ามาล่าปลาน้องกินง่ายมาลุ้นน้ำน้องสายไก่มานี่
ปลาตัวแรกแล้วเนาะ
ปลาตัวแรกรุ่นรุ่นรุ่นพอเพิ่นยังยังบ่ได้งัดคือหมู่อยู่
ฮะ
ประมาณประมาณสี่ห้าคนแล้วยังบ่ได้งัด โอ้จะดมยาเนาะบ่อยากไว้ว่ามันบ่ได้งัดจักเทื่อดมยาซะก่อน <laughs> เอาบ่เป็นหยังล้นล้นล้น เอฟ ซี ยังติดตามอยู่ได้นี่ว่าโอ้เป็นได้วะเส้มเก่าเขาว่าตอนเอาไปแล้วห้าสิบโลมื้อนี้ยังบ่เห็นโต <laughs> เอาบ่เป็นหยังเนาะกันตึกเบ็ดหาอยู่หากินมันก็เว้าเรื่องไม้แหน่เว้าเรื่องความหมานหลักๆก็สงสัยลงเฮือนผิดบ่เว้ยก็บ่เป็นหยังเวลายังบ่เบิดยังมีเวลาหลายอยู่ <laughs> พวกนี้สายโหดได้กับเขาแล้วแม่นเท่านั้นอายเราได้งัดโตบักใหญ่เราได้เป็นจังไดเจ้าของเหยื่อผู้บ่าวสลุยเอามีหยังฝากถึง เอฟ ซี บ่
ฝากติดตามผลงานหน่อยเด้อ ช่อง YouTube
ผู้บ่าวสายลุยช่วงช่วงบ่มานเลยเว้าอย่าคอยได้เจ้าของเหยื่อนี่ประมาณแค่นี้
ปลาบ่เข้า
ถือว่าเพิ่นรุ่นแมลงเนาะสำหรับแฮกเลอร์มื้อนี้เจ้าของเหยื่อผู้บ่าวสายลุย
ลุยอย่างเดียว
เอามีหยังกันยาพอได้เย้ยพอได้ม่วนเนาะสำหรับตึกเบ็ดนี่ถ้าบ่เย้ยมันก็บ่ม่วนอย่าไปถือสากันเด้อ เอฟ ซี งัดมาแล้วพี่น้องปลาขึ้นแล้วตัวบักใหญ่เด้อโอ้ใครเป็นจันโกงพูน
ถ่ายป้าพุ่นนะ
ปลาพูดคันเบ็ดเบิ่งปลาเบิ่งปลามานี่มาแล้วโอ้คักแล้วคักแล้ว
ป้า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  สองนิ้ว
มาเบิ่งสมหนาคนมานก่อนมึงสู้ปลาเนี่ย
มันมันหรือยัง
โอ้คักคักคัก
เอ้า
ว้ายท่านี่กันมานปลาโทพี่น้องถ่ายเกือบบ่ทันพี่น้องปลาโทไม่ยังนี่
โอ้ยหมากอีชัง
หมากดูโอ้ย
หมากดู
ปอมึงเอ้ยมึงจะได้หาเอาแล้วพี่น้องโตละแสนแสนบาท
ต้นละแสนมาแล้วต้นละแสนมาแล้ว
โอ้ ยจับภาพบ่ทันทางน่ะ
เอาหลุดทำไม
<laughs> โอ้ยคอยไปเผาบางอย่างบ่ทันเก็บภาพกะเออสมเสริมเสริมได้สายได้ได้แล้วหนึ่งแสนกีบแต่ยังบ่แล้วเด้อสนับสนุนโดยหนึ่งแสนกีบด้วยสายนิกแอร์เย็นเพิ่นว่าแสนกีบจัดเต็มเลยเอาฉะนั้นเรามาหาสัมภาษณ์ผู้มานกับหมู่ก่อนมานี่ว่าเพิ่นมีจังไดสิฝากถึง เอฟ ซี มานี่เอาสายอยู่
เอ่อ บ่มีหยังเนาะเชิญชวนนักตึกปลาทั้งหลาย เพราะว่าเรื่องสายหลิวนี่รู้สึกว่าสะหวันนะเขตเราก็มีคนลิ้นแต่ว่าส่วนหลายจะเป็นมือสมัครลิ้นเนาะลิ้นแบบเขาฮ้องว่าลิ้นไผลิ้นมันหั้นนะนี่เว้าในนามแต่บ่แม่นเว้าใส่กันเนาะเว้าความสมัครใจไผอยากลิ้นแนวใดก็ลิ้นแต่ว่าอยากให้มันกว้างขวางตึมสำหรับสายหลิวเนาะ
อืม ดรอปไว้ได้บ่เฮ้ย
เชิญชวนเด้อ
ดรอปไว้นะ
เชิญชวนเพราะว่านนครหลวงหรือต่างแขวงเขาเจ้าลิ้นหั่นส่วนหลายมันจะเป็นแบบรูปการที่ว่าสามัคคีแล้ว เพื่อการส่งเสริมเนาะก็เชิญชวนเด้อทีมงานผู้ใดมักสายหลิวผู้ใดลิ้นปลาคอผู้ใดลิ้นตะกร้อก็มาลองสายหลิวเบิ่งเด้อ
อืม
มันจะมีฟิวชั่นของมัน มันจะมีอารมณ์อีกแบบหนึ่ง
เป็นจังไดเนาะถือว่าบางคนก็ตึก ปลาคอตึกนั่นตึกนี่เนาะ
เจ้า
แต่มาลองเบิ่งมันจะเป็นจังได
อ่าก็มาลองเบิ่งเนาะที่จริงเพราะว่าสายริวนี่มันก็เป็นเขาฮ้องว่ามันเป็นการตึกแบบใช้สมาธิกันหน่อยหนึ่งถือว่าเป็นการผ่อนคลายอีกแบบหนึ่งสำหรับสิงหลิว
ยิงริ้วกันบ่ได้สมาธิแตกซ่า
อ่าอัน ของผู้ใดมีงบหลายก็ลิ้นหลายลิ้นแบบของแพงๆผู้ใดมีงบน้อยก็ลิ้นตามแฮงตัวเองเนาะก็บ่ว่ากัน
แต่มีวิชาอะไรก็สมาธิแตกซ่า
<laughs> ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือชั่วโมงบินก็คือการที่เราออกหมายหลายๆแล้วเชิญชวนเด้อ นครไกสอน
สมองบินตามเลยเด้สมองบิน
ก็พยายามให้มันเฟื่องฟูนะสิ่งหลิวเฮาเนี่ยเนาะ
คันสมองจ่ายเงินเลยต้องถามไก่
ฝากเบอร์โทรให้แน่ถ้ายันมีผู้ใดสนใจเอออยากถามจังซั่นจังซี่อะไรได้เนาะ
เอ่อเบอร์โทรนี่ใช้เบอร์โทรประจำนี่ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง หกเก้าสี่สี่
ผู้สาวหามโทรเด้อเมียเพิ่นให้
สี่ เก้า
อ่าย้ำย้ำอีกมันนึง
ศูนย์ สองศูนย์สอง
ไม่ห้างก็ได้
สอง หก เก้าสี่
ก็ได้
สี่สี่เก้าเจ้า
ผู้สาวเราบ่ให้โทร
เจ้า
เมีย